กราบสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนครับแฟนช่องพ่อใจดีสู่ผู้สู่คนพี่น้องพี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดี สีพาไปตามแนวทางรัฐบาลไทยพี่น้อง นะครับรัฐบาลไทยของปู่ทองได้อพี่น้องเด้อนะครับ เลขลาวก็พลาดไปเลขไทยก็เข้ามาพี่น้องนะครับเนาะเข้ามาให้พี่ให้น้องพิจารณากันเนาะครับพิจารณากันไปพี่น้องมักกะจัดขัดกะผ่านบ่ว่ากันแนวทางมีเข้ามีหลุดได้เสมอพี่น้องนะครับ ให้พี่น้องตั้งจิตตั้งใจพี่น้องคอยเบิ่งคอยพิจารณากัน แนวทางตัวใดมักแนวทางตัวใดชอบสำนักใดอาจารย์ใด ให้พี่ให้น้องเด้อคิดเอา มักตัวใดก็เลือกเอา นะครับเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์ คาดว่าสิบ่หลุดพี่น้องนะครับ ให้พี่น้องเบิ่ง นับตั้งแต่หนึ่งอาจารย์มาฮอดอาจารย์ที่เจ็ดสำนักใดที่แนวทางตรงกัน เนาะพี่น้องตรงหรือบ่ตรง สูตรไผสูตรมันอยู่ดอกพี่น้องใกล้เคียงบ่หรือบ่ใกล้เคียงเพิ่นฟันตัวเด็ดตัวใดพี่น้องให้พี่น้องเบิ่งเอา กับตัวที่พี่น้องมีในใจอยู่แล้ว แต่พี่น้องอยากหาตัวอีกจักตัวหนึ่ง เนาะพี่น้องไปพิจารณาเนาะ ให้พี่น้องคิดเบิ่งเอาพี่น้องมักก็คือจัดเลย ขัดก็คือผ่านนะครับ แนวทางเป็นไปได้เบิดสุอย่างสุแนวได้พี่น้องเด้อ นะครับบ่ว่าอาจารย์ได้เจ้าสิเก่งมาแต่ไสก็ช่าง นะครับเก่งสิได้เก่งจักงวดบ่รู้นะครับบ่กล้าเข้าเก้างวดสิบงวดคือปู่ทองกับ ปู่มงคล ก็ถือว่าสุดยอดแล้วแนวถึงแนวทางเพิ่นสิเข้าถึงแนวทางเพิ่นสิหลุดเพิ่นก็คงที่คือเก่าพี่น้อง ก็ให้พี่น้อง มาพิจารณาคือเก่า เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็บ่เคยว่า นะครับ แต่แนวทางเพิ่นเข้าเข้าให้ใจหายแบบโหดๆได้พี่น้องเขา เอาพี่น้องไปตามกันเลยพี่น้องรัฐบาลไทยวันที่หนึ่งพี่น้องนะครับ วันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งพฤศจิกาเด้อพฤศจิกา พฤศจิกายน นะครับ สองห้า หก เจ็ดพี่น้องพฤศจิกาสองห้าหกเจ็ดพี่น้องนะครับ รัฐบาลไทย รัฐบาล รัฐบาลไทย นะครับ พ่อใจดี นะครับรัฐบาลไทยพ่อใจดีพี่น้อง มาเบิ่งวิ่งบนล่างกันเนาะพี่น้องเนาะวิ่งบนล่างเนาะ วิ่ง บน ล่าง วิ่งบนล่างวิ่งบนล่างคืออย่างพี่น้องโตใดเนาะอย่าไปเบิง ไปพิจารณากัน โอ้พี่น้องประท่านโทษขออภัยพี่น้องบ่แม่นพอใจดีเนาะลืมเห็นบ่ พี่น้องเด้อปู่ทองเด้อพี่น้องเด้อรัฐบาลไทยปู่ทองเด้อพี่น้องเด้อ ประท่านโทษประท่านโทษหลายๆ ปู่ทอง นะครับ ปู่ทองพี่น้องนะครับ ประทานโทษจริงๆ นะครับปู่ทองนะครับ รัฐบาลไทยปู่ทองวิ่งยังพี่น้องนะครับ เพิ่นวิ่งยังไงพี่น้องเบิ่งกัน ปู่ทองวิ่งไปที่ หนึ่ง หนึ่งเม็ดเดียวพี่น้อง ปู่ทองจัดไปที่หนึ่งเม็ดเดียว หนึ่งเม็ดเดียวพี่น้องนะครับ พี่น้องมักกะจัดเด้อผู้ใดเป็น เอฟ ซี ปู่ทองอย่าฝ่าถอดอย่าฝ่าถอดใจเด้อพี่น้องเด้ออย่าฝ่าท้อพี่น้องนะครับ อย่าฝ่าท้ออย่าฝ่าถอดใจพี่น้องสู้กันต่อไปนะครับ สู้กันต่อไป นะครับ วิธีการจับคู่ ปู่ทองมันจับคู่ยังไงพี่น้อง อย่าไปเบิ่งกันเนาะ ว่าปู่มันจับคู่ยังไงเนาะ ปู่ทองจับคู่เนาะพี่น้องเนาะ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า พี่น้องครับ ปู ทองเด้อ นะครับปูทองเนาะ นะครับ จัดให้พี่เป็นที่เรียบร้อยจัดให้พี่ให้น้องเป็นที่เรียบร้อย นะครับมาเบิ่งสามตัวพี่น้องสามตัวของปูเพิ่นเอาหยังให้พี่น้อง สามตัวปูทองพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะ แปดหนึ่งเก้านี่คือสามตัวของปูทองเด้อพี่น้องเด้อ สามตัวของปูทอง เนาะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องพิจารณาเอาพี่น้องนะครับมักกะจัดขัดกะพานของปูทองเนาะ เอาพี่น้องแคปหน้าจอปูทองเด้อพี่น้องเด้อจากสกปรกแน่พี่น้องลืม วันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดรัฐบาลไทยปูทองพี่น้องวิ่งบนล่างหนึ่งพี่น้องจับคู่หนึ่งศูนย์หนึ่งสองหนึ่งห้า สามตัวเม็ดเดียวแปดหนึ่งเก้าพี่น้องแปดหนึ่งเก้าตัดเหรียญได้พี่น้องเด้อ ตัดเหรียญเอาแล้วแต่พี่น้องสิพิจารณา นะครับเอาแคปหน้าจอแล้วพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามปูทองกันหลายๆพี่น้องเนาะให้กำลังใจเพื่อนพี่น้องสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็มีแนวทางฝากพี่ตอนน้องสำหรับพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ